เอ่ยชื่อใครรู้จักหมดน้องแปนเลย
ถามมีเลขท้ายสี่ตัวมาให้ตามา
โอ้ ย ครูยศไปเลยจบเลย
ครูยุทธ
ยศ
ยศครูยศนี่
จบเลย
ต้องบอกว่าน้องไหน
ห้าแปด
น้องไหนที่ว่าแน่ครูยศไปเอามาหมดแล้ว นะวันทีเดียวนี่อยู่ได้เป็นสัปดาห์สัน
สอนสอนอยู่โรงเรียนอะไรพ่อ ห้าแปดสองสามพอ
สอนประถมไง โรงเรียนหนองแปน
เออโรงเรียนบ้านหนองแปน
เลขท้ายห้าแปดสองสาม ห้าแปดสองสาม
พอไปพานปลาพานปลา
เลขท้ายสี่ตัว
สี่ตัวเลยบ่
สองสี่ตัวเลย
ห้าแปดสองสาม
มาแล้ว
ถามว่าได้สี่ตัวเปล่าได้พอ
มาบัดเด
ว่าไง
ก็
พ่อออก
รู้จักคุณครูยศนะแห่งบ้านหนองแปง
มือน้ำปูหรอกนะคันฝนตก
นะน้องแปนหนองแปน
เออมือเกี้ยงปูเลย
ตอนนี้เลขของทักษิณน่ะแรง
อืม
ตัวไหนไม่รู้
บอกให้เลขทักษิณเนี่ยแรงไม่มีใครกล้ารับหรอก
เขาขายแพงเลย
เออแพงเนี่ย
หัวหนึงอยากเอาน้ำผมสองใบอันสามใบเสียวของเขามาเปลี่ยนอีก
เลขเลขอะไรปู่
เลขอะไร
เสียวของตัวอื่นให้เรียกเอาแค่เสียวสองสองไปขายอีก
สองสองอ๋อวันกลับบ่ะ
อ่าใช่ไง แรงเลขคนนี้แรงบอกให้
อืมเอาเลขสองสอง
ไม่มีรับหรอก
ผมไปเมื่อวานนี้ไป
มีครับพี่
ไปโน่นไปนะ
สองสอง
นี่ นี่เลยสองสอง
สองสาม
ถ้าแกเป็นรัฐบาลมาต่อเนื่องในประเทศเราก็ไม่ตกอับขนาดนี้หรอกเนาะ
อ๋อนี่นี่
ใช่แล้วนี่คนที่พูดถูก
สี่หกแปดหกสองสอง
เพราะว่าบัดทีนี้ทำดีแล้วมันทีนี้
หาหกสองสอง
มีสาม
ไม่มี
เลย
ใบ
คนทำดีต่อ คนมา
หกสองสองมีกี่ใบ
คนมาต่ออีกมี
สาม
สามใบเอาหมดเลย
แต่ทำลบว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 บลงมา
เอาหมดเลยนะ
เอาหมดเลย
กว่าจะเอาคืนไม่ได้โอ้ยเหมือนนักกีฬาเนาะ
คนมาต่ออีกมีแต่หมาขี้เรื้อน
ใช่ไหมพ่อ ใช่ไหมป๋า
คนมาต่ออีกมีแต่
สมมติคน
สองสาม
หมาขี้
นี้เขา
สอง
เรื้อน
วิ่ง
สี่
อะไรสองสองมีอีกป่ะ
เขาวิ่งเร็วความเร็วเขาได้ร้อยเมตรนี่เขาได้สิบเอ็ดวินาทีนี่
สองสอง
คนต่อมาก็ไม่ไม่ไม่มาวิ่งเอาเอาเอามานอนเฉยๆไม่วิ่งไม่วิ่งนักกีฬา
มีมีมีซ้ำนี้
เอามีเอาสิบแปดล้าน มีแค่สิบแปดล้าน
มันลงหลายแล้วประเทศเราไปแพ้ประเทศ
โยม
เท่าไหร่นะ
นานาอารยะเพื่อนบ้านหมดเลยแต่ก่อนประเทศเรานี่
สามใบ
โยมพ่อ
ครับผม
สามใบเท่าไหร่นะ
สี่ร้อยบาทครับผม
สี่ร้อยถ้วน
ฮะ
เอาสี่ร้อยแรก
สามใบสี่ร้อย
สิบแปดล้าน
ครับผม
โอ้โห
ไปบ้านนาดีไอ้ได้ขายให้หลานเขาเขาถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ไปไปลองดูไป
อื
เขาจะซื้อรถไอ้
ม อ๋อเคยรางวัลที่หนึ่งเคยอยู่แผงนี้
บ้านอันนี้บ้านนาดี
โอ้ยวะ
ไปดูแล้วข่าวฮือเลยอ่ะ
เขามีวัวหลายตัว
ถ้างวดนี้ออกของสองนะ
ครับ
ไม่แน่แหละ
คนฮือกันทั้งประเทศเลย
อืม
วันสำคัญมันเข้ามาเขาไปตั้งสิบกว่าปีเนาะ
บอกให้ ใช่ วันแรง
สิบกว่าปีเขาไปอยู่เขาไปหลบลี้ภัย
ผมลืมไป
อืม
ผมลืมสองสอง
เอา
เมื่อวานนี้ไป ไปกาฬสินธุ์ไปซื้อสามสอง
จะรีบซื้อไว้นะลอตเตอรี่
อืม
ไป
บางทีมันใต้ดินเขาไม่ขายให้เรา
ครับ
สอง
ผมว่าจะ
สองสองสองไม่ไม่ไม่สองสองก็ ก็เลขสุดยอดของผมอ่ะ
อืม
แต่ผมไป ไปเล่นสามสองเมื่อวานนี้ มีสามสามสองถ้าได้สองอืม
ถ้าแกเป็น
ชื่ออะไรเนี่ยชลิต
มีสามสอง
ครับผม
ถ้าได้
นาทับพลอย
อาจารย์อันนั้นเหรอสแกน
ถ้าได้สาม
ขอบคุณครับผมขอให้โชคดีครับผม
สองสามสองหนึ่งสามสอง
อืม
หาหนึ่งสามสองไม่มี
นี่แหละนะ
ไม่มีเลยเลยพ่อ
มีแต่สามสามสอง
อืมเอาปีกายมันออกตัวนี้เลยพ่อ พ่อ
อืม
บนมันออกสามสามสองข้างล่างมันออกแปดสามปีที่แล้ว
นี่บ่
วันที่ไอ้หนึ่งกันยาเนี่ย
สามสามสอง
อืม
ผมจำได้อยู่
เอาเลยป่ะ
พระอาจารย์ชี้ให้เราก็ต้องเอา
อืม
เอาไปเล่นๆเฉยๆหรอก
เป๊ะ อืม
ไม่ได้เอาจริง
ครับ
อืม
ถ้าถูกนี่เอาจริง เออ ถ้าถูกเอาจริงๆ นะ
ถูกไหมแล้วแต่นะ
<laughs> เอาเล่นๆก็ได้
เอาไปเล่นไม่ได้เอาจริง
อ่า เอาเล่นๆ
โอ้
สามใบแล้วนี่
ก็ได้สามใบ
แล้วแต่
นะ สามใบ อืม ได้ไปแล้วนะ ไม่ใครก็ใครล่ะ
ไม่ใครก็ใคร
ไม่สองสองก็สองสาม
นี่ไงพระเจ้าเมื่อวานนี้
รางวัลที่หนึ่งอาจจะอยู่สองสองแล้วก็เลขข้างเคียงอาจจะเป็นสองสามนะพ่อนะ
กายมันออกสามสามสอง
ใช่ครับใช่ครับ
เลขสองเลขสองขยันมานะ
อืม
คราวนึงก็ออกสองเจ็ดสองคราวนึงก็ออกแปดเจ็ดสอง
อ่า
ก็ออกหกสองก็มาออกแปดสองอีก
ครับเลขมักอยู่ได้
กี่บาทกี่บาทนี่นี่
เลขสองเลขสามนี่ก็ได้
นี่ร้อยคุณพ่อ ขอบคุณครับผม
อืม
ไปนอนอยู่เมืองเลยได้คืนหนึ่งไปนอนโรงแรมได้หนึ่งก็จะได้เลขมา
นี่พ่อ พ่ออาตมาสิมักนำ พอ ญาตมาเสียเวลายี่สิบสองจุดสองสาม
อื
เวลาบอก
ม
เวลา
สองสองสองสาม
เวลา สอง
เป๊ะ นะ